Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลก ไวรัสโควิด -19 สร้างหายนะและเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตให้กับคนทั่วโลกกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักกีฬากลางแจ้ง ชอบออกกำลังกายหรือท่องเที่ยวข้างนอกก็พลันต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองใหม่ หลังจากที่การออกไปนอกบ้านนั้นไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัยอีกต่อไป ดูเหมือนว่าท่ามกลางผู้กำกับภาพยนตร์มากมาย ไมเคิลเบย์จะสามารถรีบจับกระแสของไวรัสโควิด -19 มาสร้างเป็นภาพยนตร์ได้ก่อนใครเพื่อนในชื่อของหนังระทึกขวัญ Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลก ส่วนหนังเรื่องนี้จะมีความน่าสนใจ น่าดูกันหรือเปล่ามาลองติดตามข้อมูลประกอบจากคลิปนี้กันได้เลย Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลก เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีภูมิต้านทานเชื้อไวรัสโควิด -23 ที่ต้องอาศัยอยู่เพียงลำพังโลกที่ผู้คนไม่สามารถออกนอกบ้านได้อย่างเหงาหงอย ในช่วงเวลานี้เองที่แฟนสาวของเขากลับกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อ ทำให้เขาจ้องพยายามหาทางช่วยเหลือเธอให้รอดพ้นจากการถูกส่งตัวไปยังค่ายกักกัน เพราะมันหมายถึง ความตาย ที่รอคอยเธออยู่ จุดเด่นและจุดด้อยของหนัง จุดเด่นแรกที่เห็นได้ชัดเจนในหนังคือนางเอกที่มีเสน่ห์และสวยมาก แน่นอนว่าเฉพาะในส่วนของพล็อตเรื่องที่เน้นในเรื่องของความรักของตัวเอก กับความรักที่สวยงามและบิดเบี้ยวของตัวละครคนอื่นก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี ส่วนฉากแอคชั่นในเรื่องก็ทำออกมาได้อยู่ในระดับของมาตรฐาน ส่วนจุดด้อยของหนัง Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลก คงต้องยอมรับกันตรงๆ ว่ามันเต็มไปด้วยจุดด้อยมากมาย เริ่มตั้งแต่หนังเรื่องนี้ความสัมพันธ์กับเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครค่อนข้างที่จะคลุมเครืออยู่มาก ตัวละครเองก็ขาดการเล่าถึงเบื้องลึกทำให้มิติของหนัง มันแบนขาดความรู้สึกอยากที่จะเอาใจช่วยตัวละครให้รอดพ้นจากปัญหาที่ถาโถมเข้ามา สคริปต์บทพูดในหนัง ถือว่าต้องรื้อมาทำใหม่ทั้งหมด มันไม่ได้สร้างความรู้สึกให้คล้อยตามเลยแม้แต่น้อย แม้แต่ฉากพยายามขอร้องให้ช่วยเหลือกันของตัวละคร ก็เหมือนคุยกัน 2-3 คำแล้วโอเค จะช่วยในเรื่องข้อขาดบาดตายอย่างง่ายดาย ยังไม่รวมในเรื่องของตัวละครที่ขาดการพัฒนาอย่างสิ้นเชิง ทั้งเรื่องมีเพียงแค่ตัวละครเอก2คนที่พัฒนาตัวเองเพื่อเอาตัวรอดเพียง เล็กน้อย ในขณะที่คนอื่นย่ำเท้าอยู่กับที่อย่างน่าตกใจ แถมตัวละครบางคนอยู่ๆก็โผล่มาแบบไม่มีเนื้อเรื่องรองรับแล้วหายไปดื้อๆ สิ่งเหล่านี้สร้างความสับสนงงงวยในขณะที่รับชมอย่างมากเลยทีเดียว โดยรวมแล้วหนัง Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลกน่าดูหรือเปล่า สำหรับเราคงต้องบอกว่าหนัง Songbird โควิด 23 ไวรัสล้างโลก ถือว่าเป็นหนังที่ทำให้เกิดความรู้สึกสองจิตสองใจอย่างมาก ว่าควรแนะนำให้ดู หรือปล่อยผ่านไปดูเรื่องอื่นจะดีกว่า เพราะหนังเรื่องนี้มันคาบเกี่ยวอยู่กับคำว่า หนังมาตรฐาน แบบที่แทบไม่มีอะไรให้น่าติดตามสักเท่าไหร่นัก แถมข้อดีเพียงอย่างเดียวที่เห็นคือ นางเอกสวยมากเท่านั้นเอง หลังจากที่ชั่งใจอยู่นานก็ขอบอกว่าหนังเป็นหนังที่เก็บเอาไว้ดูตอนว่างๆได้ แต่อย่าพยายามคาดหวังกับตัวหนังจนเกินไปนัก เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ชวนว้าว การเตรียมใจเอาไว้ก่อนดูเสียตั้งแต่เนิ่นๆ อาจจะช่วยทำให้ไม่รู้สึกเจ็บนักหลังจากที่ดูจนจบอย่างแน่นอน